สมมุติว่าผมแยกเอา Soundtrack ออกมาจากวิดีโอแล้วนะครับ ซึ่งควรจะเป็นไฟล์ประเภท Waveform Audio หรือ ดับเบิลยู เอ วี เพราะจะมีคุณภาพสูงที่สุดครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมา แล้วก็เปิดไฟล์เสียงขึ้นมา โดยเลือกที่ File Import Audio แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการ หรือวิธีลัดคือลากไฟล์ไปวางในโปรแกรมเลยครับ โปรแกรมก็จะถามว่าจะแก้ไฟล์นั้นโดยตรงหรือเปล่า หรือจะให้คัดลอกไฟล์มาก่อน ซึ่งผมจะเลือกคัดลอกทุกครั้งครับ เพราะถ้าเผลอไปกดอะไรผิดเข้า ไฟล์ต้นฉบับจะได้ไม่พังครับ จากนั้นท่านก็จะเห็น waveform ของเสียงปรากฏขึ้นครับ อย่างแรกเลยสำหรับการทำ noise reduction คือ ท่านจะต้องเลือกส่วนหนึ่งของไฟล์ ที่มีเฉพาะเสียงรบกวนเพียงอย่างเดียว ไม่มีเสียงอื่นปนมา ท่านพอจะนึกออกไหมครับ ว่าตรงไหนของไฟล์เสียงที่มีเฉพาะเสียงรบกวน ง่ายสุดคือช่วงแรกก่อนที่ท่านจะเริ่มพูดคำแรก ช่วงสุดท้ายก่อนจบ หรือตรงกลางช่วงที่ท่านหยุดพูดนานๆ ตรงนั้นก็ใช้ได้ครับ พยายามเลือกช่วงที่ยาวที่สุด และหากท่านวางแผนที่จะทำ noise reduction อยู่แล้ว ตอนเริ่มอัดวิดีโอ ท่านก็เว้นช่วงไว้ยาวๆเลยครับ เพื่อให้ไมโครโฟนจับเอาเสียงรบกวนออกมา หลังจากเลือกช่วงที่มีเฉพาะเสียงรบกวนแล้ว ให้ไปที่ Effect Noise Reduction แล้วคลิกที่ Get Noise Profile ครับ จากนั้นให้ท่านเลือกทั้ง Waveform โดยกด Control A หรือ Double Click ที่ Waveform ครับ ให้สังเกตว่าเส้นเสียงทั้งเส้นถูกเลือกแล้ว กลับไปที่เมนู Noise Reduction อีกครั้งครับ ท่านจะเห็นค่าที่ท่านสามารถกำหนดได้ ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดมาก เพราะมันค่อนข้างซับซ้อนครับ ให้ท่านลองใช้ค่าที่เขาให้มาก่อน ท่านสามารถ Preview ดูผลลัพธ์ในช่วงวินาทีแรก ๆ ได้ หรือจะกดโอเค แล้วลอง Play ดูก็ได้ครับ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ยังไม่เป็นที่พอใจ ท่านสามารถ undo กลับมาที่ Noise Reduction แล้วลองเปลี่ยนค่าใหม่ หลักๆก็คือ ถ้าท่านปรับค่าน้อยไป เสียงรบกวนก็จะไม่หาย แต่ถ้าปรับเยอะไป เสียงอื่นๆ ก็จะหายไปด้วยครับ นอกจากนี้ท่านสามารถลบเสียงตรงที่ไม่ต้องการได้ โดยเลือกช่วงที่ต้องการลบ แล้วไปที่ Generate Silence แล้วกดโอเคครับ จริงๆ ท่านสามารถกด delete หรือ backspace บนคีย์บอร์ดได้ แต่เวลารวมของเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับ หากท่านแยกแทร็กเสียงออกมาจากวิดีโอ เวลาเอาไปใส่กลับคืนจะมีปัญหาครับ หากผลลัพธ์เป็นที่พอใจแล้ว ให้ท่านเลือก File Export เลือก Export as Waveform Audio ตรงนี้จะเป็นการฝังข้อมูลลงไปในไฟล์เสียง ซึ่งท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ผมจะกดข้ามไปเลย และบันทึกไฟล์ลงในคอมพิวเตอร์ครับ เสร็จแล้วท่านก็เอาไฟล์เสียงอันนั้นไปใช้งานต่อได้เลยครับ บางท่านอาจจะสงสัยปุ่ม Save ตรงนี้จะเป็นการบันทึก Project File นะครับ แบบว่าถ้าท่านมีแทร็กเสียงหลาย tracks แล้วจะกลับมาแก้ไขภายหลัง ท่านสามารถบันทึกโปรเจกต์ไว้ได้ แต่สำหรับแทร็กเดียวแบบนี้ Export อย่างเดียวก็ได้ครับ เรามาลองเปรียบเทียบผลลัพธ์ก่อนและหลังกันครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องมีการตัดเสียงรบกวน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องมีการตัดเสียงรบกวน
จะเห็นว่าเสียงรบกวนถูกตัดออกไปจนเกือบหมด แต่ก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ที่เห็นอีกจุดหนึ่งก็คือ คุณภาพเสียงพูดนั้น drop ลงครับ ดังนั้นการทำ noise reduction ขอให้เป็นทางเลือกท้ายๆนะครับ ถ้าท่านสามารถหาสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนได้ และสามารถหาไมโครโฟนสำหรับบันทึกเสียงโดยเฉพาะได้ แนะนำให้ท่านแก้ปัญหาตรงจุดนั้นก่อนครับ